สวัสดีครับทุกคน และในตอนนี้ภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire ก็ได้ฉายกันในโรงภาพยนตร์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ดูนะครับก็อย่าลืมไปดูในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านท่านกันได้เลยนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากที่ผมได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะว่าผมเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็ชอบไหมให้คะแนนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นแฟนตัวยงของภาพยนตร์ Godzilla แล้วก็ Kong อะไรต่างๆนี้นะครับจะมาพูดถึงความรู้สึกแบบจริงๆเลยแหละไม่มีการแบบอวยหรืออะไรนะครับอันนี้คือพูดจากใจจริงๆเลยนะครับจากคนชอบแล้วก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ไปใช่ไหมครับผมในโรงภาพยนตร์เนี่ยผมก็ให้คะแนนนะครับเต็ม10เนี่ยผมจะให้7คะแนนนะครับซึ่งก็ถือว่าน้อยไหมก็ผมว่าไม่น้อยนะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้เยอะมากนั่นเองภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับหลังจากที่ผมดูแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันสนุกมันโคตรน่าดูเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียที่ว่ามันดำเนินเรื่องไปเร็วมากแล้วก็ตอนจบเนี่ยคือแบบจบแล้วเหรอคือแบบวึบจบแล้วเหรอคือยังไงแบบจบไวมากนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนกับเส้นเรื่องที่ดำเนินไปไวมากนะครับทำให้เราแบบคาดเดาเนื้อเรื่องได้ออกเลยนะครับแล้วก็ได้ลุ้นกันไม่มากเท่าไหร่นะครับผมนี่คือความคิดของผมนะในด้านของฉากการต่อสู้อะไรต่างๆนานาเนี่ยผมบอกเลยว่าเต็มที่แน่นอนครับผมเต็ม100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะว่าสู้กันทั้งเรื่องเลยนะครับใครที่จะไปดูแบบสัตว์ประหลาดสู้กันนะผมบอกเลยครับว่าแนะนำนะเพราะว่าสู้กันแบบยับยับเลยในเรื่องนะในด้านของบทละครอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็แน่นอนครับว่าในด้านของสัตว์ประหลาดเนี่ยจะมีบทเยอะกว่ามนุษย์อยู่แล้วนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้เราได้เหมือนกับซึมซับความเป็นตัวละครของตัวละครหลายๆตัวตรงนี้นั่นเองนะครับคือสัตว์ประหลาดทั้งเรื่องอะภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกตั้งแต่ความฮานะครับฮานี่ก็มีนะครับฮาจากเจ้านี่ก็มีนะครับฮาจากเจ้าตัวละครมนุษย์ก็มีนะแล้วก็ความสนุกความโหดโอ้โหความเศร้าก็มีนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือคงจะเป็นทางด้านของความตื่นเต้นในหนังแหละผมว่ามันก็มีฉากที่ตื่นเต้นอยู่นะแล้วก็มีฉากที่เราคาดไม่ถึงนะครับมีแบบการผมขนลุกเลยแหละบางฉากซึ่งในบางฉากเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้เลยนะครับว่ามันจะมีตัวละครลับที่มากกว่าเจ้าตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยตัวละครเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะครับแต่ก็อยากรู้ก็ต้องไปหาในหนังกันเองนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมแนะนำก็ให้ไปดูได้เลยนะเพราะว่าผมบอกงี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในหนังเนี่ยถ้าให้มาเทียบกับตัวอย่างนะครับผมบอกเลยว่า <laughs> นะใครที่ดูแล้วจะเข้าใจนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหมันจะมีความเหลี่ยมมันจะมีความที่ตัวอย่างไม่เหมือนกับตัวหนังนะครับผมนี่แบบช็อกเลยนะครับผมนี่โดยเฉพาะเจ้านี่นะครับผมอยากรู้ก็ไปหาคำตอบกันเอาเองก็แล้วกันนะตัวอย่างเนี่ยใครที่ดูไปนะครับหรือว่าทีวีสปอตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องนะครับเพราะในเรื่องนี้มันเล่าก็หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะแบบตัดไปตัดมาแต่ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์นะตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับผมไปอุดหนุนหนังกันเยอะๆนะแล้วก็เผื่อในอนาคตเนี่ยจะมีภาคต่อนะครับผมก็สำหรับความรู้สึกของผมเนี่ยก็คงจะมีประมาณนี้ประมาณว่า สนุกนะครับดีมากแต่ไม่สุดครับเสียดายเหมือนกันนะครับเสียดายที่ไม่สุดแต่ก็หวังว่าในอนาคตอาจจะมีเป็นภาคใหม่หรืออะไรมาก็ต้องรอติดตามกันต่อไปในอนาคตนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินน้ำแข็งใสกันก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้อากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับเข้าใจกันไหมล่ะนะครับคนดูน่าจะเข้าใจนะครับทุกคนโอเคดังนั้นทุกคนขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกของหนังที่ผมได้ดูไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสนุกนะครับแนะนำให้ไปดูนะแล้วก็นี่อย่าไปลืมดูน้องตัวนี้ด้วยนะครับนี่ไททานัสดักมีนะแต่มีแบบไหนก็ไม่บอกนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมรีวิวของเล่นตรงนี้นะครับผมรีวิวไปหมดแล้วในช่องก็สามารถรับชมกันได้เลยนะครับทุกคนนะเผื่อใครอยากจะได้ก็รับชมกันได้ในช่องผมเลยนะครับผมโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรีบไปดูกันเด้อ